สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์แห่ง PerfectEnglish ค่ะ จากประสบการณ์การสอนมามากกว่า 15 ปีนะคะ ครูพิมพ์ได้พบเจอกับข้อสอบมากมายหลาย ๆ ชนิดค่ะ ที่คนไทยมักจะประสบปัญหานะคะ และ tense ทั้ง 12 tense นี้ละค่ะ เป็นตัวปัญหามากที่สุด และในวิดีโอนี้นะคะ จะมีการพูดถึง tense ทั้ง 12 tense และมีการใช้ข้อสอบหลาย ๆ ประเภทนะคะ มาเพื่อที่จะไขข้อสงสัยให้กับทุกท่านค่ะ หวังว่าข้อสอบหรือวิดีโอนี้นะคะ จะมีประโยชน์ทำให้ทุกคนสามารถทำข้อสอบภาษาอังกฤษได้โดยที่ไม่มีปัญหานะคะ สำหรับข้อที่ 1 นี้นะคะ เขาบอกว่า he work in here every day นะคะ แล้วก็มี A B C แล้วก็ D นะคะ เขาทำงานที่นี่ทุกๆวันใช่ไหม ดูสิคะ มีทั้ง do ทั้ง does ทั้ง did ทั้ง is เราจะใช้อะไรดีคะ ครูพิมพ์จะขอบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่า เราจะต้องดูที่คำบ่งบอกค่ะ คำบ่งบอกนั้นก็คือ every day นะคะ ซึ่งเป็นคำบ่งบอกของ present simple tense ค่ะ และ present simple tense ก็มีแค่ do กับ does เท่านั้นนะคะ และ he she it ใช้กับ does I you we they ใช้กับ do ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ประธานเป็น he ก็เลยต้องใช้กับ does นั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ Do you like a hot dog or a sandwich แปลว่า คุณชอบ hot dog หรือแซนด์วิชนะคะ ข้อ A no I don't B yes I do C yes I like D I like a hot dog ข้อนี้มันเหมือนกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวก็ don't เดี๋ยวก็ do ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูดีๆค่ะ ข้อนี้เขาต้องการให้เราเลือกนะคะ ว่าคุณต้องการฮอทดอกหรือว่าแซนด์วิช ในเมื่อเป็นการให้เลือกเราก็ต้องเลือกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ D นั่นเอง I like a hot dog สำหรับข้อนี้นะคะ จุดจุดจุด is your hat it is brown เขาถามว่าหมวกนี้สีอะไรมันเป็นสีน้ำตาล มี what color which color how color แล้วก็ what เห็นไหมคะ ความคล้ายมันมีเยอะนะคะ สีอะไรนั้นนะคะ เราต้องถามด้วย what color ค่ะ เราจะไม่ใช้ which color หรือ how color นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้อ A นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ while he จุดจุด a shower the telephone rang แปลว่าในขณะที่เขากำลังอาบน้ำอยู่นั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นนะคะ เอ ข้อนี้ใช้อะไรดีคะ เหมือนกันหมดเลยค่ะ is having are having was having หรือ has had ค่ะ ถ้าเกิดอยากจะทราบคำตอบนะคะ ให้กดลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะเจอกับครูพิมพ์ในวิดีโอที่เต็มรูปแบบ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ